สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะจะเฉิมกับสิพาพี่น้องนี่ล่ะมาตำแซ่บๆแก้เมื่อยค่ะตำอีหยังเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮากะสิมีนี่ล่ะมื้อนี้เนาะเฮาสิตำนี่เด้อค่ะ ปลาหมึกค่ะแซ่บๆใส่กุ้งสดนะคะกุ้งสดพาเรียบร้อยเลยเนาะได้คำแนะนำจากพี่น้องหลายสำกัด นี่น้ำมาผ้าล้างเอาอันนี้ออกแล้วก็แช่ด้วยน้ำโซดาเนาะค่ะล้างน้ำเปล่าแล้วก็มาแช่น้ำโซดาอีกค่ะนี่แหละเสริมกับสิตำเนาะค่ะมาพี่น้องพริกสามสิบเม็ดบ่เถอะ อืม มื้อนี้ในหุ่นดำเพิ่นบ่อยากน้ำเสริมกับสิกินผู้เดียวใส่พริกหลายๆเลย ขออนุญาตเด็ดพริกกันค่ะ หกเจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด พริกสาวเม็ดนะค่ะเดี๋ยวจะเติมเด็ดขวัญก่อนค่ะ พริกสาวเม็ดเลยพี่น้อง อืม อืม แดงดี แดงดีแดงดี มาแตก เสร็จปุ๊บเอาซอยบุกลิ้นใส่ค่ะ พริกสาวเม็ด ทำง่ายๆน้ำปลาแดกเขาเสียบอยู่แหละตอนยังไงก็เสียบนะพี่น้อง คิดอยากเฮง ซื้อกุ้งมาแล้วกัน เอาก็มาตำ ซอยเครื่องซอยเครื่องกระไดได้อค่ะแต่แต่เขาสิซอยดับเล่นนะพี่น้อง ใส่เข้าไปค่ะใส่บักเล่นในหลายย้ำต่ำของเสียมันสิแสบเด้อพี่น้อง หนาวค่ะ หนาวว่าบีบ อืม หนาวแล้วก็ใส่ผักหอมเปรย์ก่อน หอมเปรย์ใส่ลงไป ใส่ลงไปตอนตำเลยเพราะว่ามันจะหอมดี อืม อืม พอละหอมเปรย์จะใส่กันนะ <laughs> อยากหอมหอม น้ำลายไหลแหละพี่น้องยังไม่ได้เฮ็ดอย่างอยู่ค่ะคือกินหอมเปรย์ที่ซื้อกันเลย ผงชูรสค่ะหน่อยนึงเนาะตอนนึงค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าเสริมค่ะ ตึงๆเลยจอมกล้ามือเนี่ย น้องสิตำเด็ดๆมา อืม พี่น้องมันตะเครื่องกันค่ะ พูดอะ แดงจึ้งครึ่ง ดูค่ะ น้ำลายไหล ใส่ปลาหมึกลงไปนะค่ะเบิ่งปลาหมึกเฮา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเป็นตัวแล้วค่ะใส่เป็นตัวยังไงเลย ตามด้วยกุ้งนะคะกุ้งสดเด้อพี่น้องเพราะว่าปลาหมึกว่าสดเด้อค่ะปลาหมึกลวก อืมเพิ่นเซนี่ขาวดีอีหลีเนาะ ขาวดี ล้างดีๆแล้วเฮามาเซเนื้อแข็งดีพร้อม มายั่วเลยบัดนี้พี่น้อง เอาเนื้อเขาหนังดี โอ้ เสร็จค่ะแซ่บแล้วสมบ่เคยซีมดอกสมมันใจสีมือมือเจ้าของเนี่ยเบิ่งพี่น้อง โอ้ อย่ายั่วค่ะพุ่นนะ อืมไปไปเทงวมโคกกันบัดค่ะ อืม พี่น้องเบิ่งค่ะเขาจะเอาข้าวปุ้นใส่เด้อค่ะ อืม อืม เออเปล่าบ่เถอะ <laughs> น้ำลายไหลบ่เนี่ยใส่ข้าวปุ้นร้องลุมค่ะเบิ่งพี่น้อง ปลาหมึกสะปลาหมึกอันนี้แซ่บอยู่แล้วล่ะปลาหมึกอันนี้มึงดูบัดนะค่ะแดงจึ้งเครื่องค่ะแซ่บแหง พี่น้องพุ่นน่ะ ไปกินข้าวน้ำกันมาเลยค่ะกินตำหุ่งค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ อืมกินผู้เดียว <laughs> เป็นสามค่ะเดี๋ยวแบ่งไว้เพิ่นกินอันนั้นอันอันนี้ขอจัดเด็ดๆผู้เดียวก่อนนะค่ะเพราะว่าเสริมนะกินเผ็ดเนาะอันนั้นก็สิเอาไว้ให้เพิ่นตำตั้งหากรสค่ะเดี๋ยวให้กับครอบครัวกินหลังกล่องเนาะพี่น้อง ก่อนสิกินเนาะค่ะคลิปนี้เสริมก็ขอเอาผลิตภัณฑ์มาฝากนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะ ตีโอร่าเนาะพี่น้องตีโอร่าตีพลาแคปซูลนะคะดีดีได้เนี่ยพี่น้องเบิ้งค่ะเสริมจะให้เบิ้ง นี่ค่ะ ตีโอล่าตีพลาแคปซูลเนาะพี่น้อง ไอ้กล่องนึงกับมีสามสิบเม็ดค่ะกินได้เดือนนึงเนาะค่ะเนี่ยพี่น้องเป็นจังซี่เด้อค่ะ กินก่อนนอนทุกวันนะพี่น้องตามด้วยน้ำอุ่นแห่งเห็นผลง่ายเนี่ยค่ะแห่งเห็นผลเร็วเนาะค่ะแล้วเสริมนะย้ำมือเว้นเสริมก็กินได้ค่ะบางมื้อน่ะก็กินเพราะว่ามันเป็นไอ้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนาะค่ะจากผลไม้น้อยน้อยสามชนิดค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะตัวเนี้ย เนี่ย จากผลไม้สามชนิดเนาะค่ะอันได้แก่เนี่ยพี่น้องมีอันนี้ไอ้ มะขามป้อมค่ะสมอไทยแล้วก็สมอพี่ พี่เพกเนาะพี่น้องเนี่ยค่ะเสริมเสียไว้จังสี่เด้อค่ะตัวนี้ก็สิซอยในเรื่องเนาะค่ะครับร่างใส่ไอ้ไขมันในลำไส้เฮาเนี่ยพี่น้องหรือว่าในร่างกายเนาะค่ะแล้วก็ซอยให้ไอ้เฮาขับถ่ายง่ายยิ่งขึ้นเนาะค่ะเนี่ยพี่น้องตัวเนี่ยดีอีหลีค่ะเสริมพิสูจน์มาแล้วเป็นอาทิตย์แล้วเนาะค่ะและเสริมก็กล้าที่จะเอาไปให้พี่น้องนะทดลองอีกเพราะว่าเสริมมั่นใจว่าจังไดก็ได้ผลตอบรับที่ดีราคากับว่าแพงพี่น้องว่าเขาได้นะค่ะหนึ่งกล่องกินได้หนึ่งเดือน ร้อยห้าสิบบาทค่ะแล้วเสริมสิบอกทางหน้าหน้าไอ้ YouTube นี่ไปเลยนะค่ะนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามสิบแคปซูลนะพี่น้อง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตีโอล่าตีพลาแคปซูลเนี่ยพี่น้อง เนี่ยดีคักเลยค่ะเป็นดีท็อกในลำไส้เฮาพร้อมซอยให้เฮากินอาหารรสจัดๆตั้งแต่ค่ะลงไปกะ บ่ต้องมีปัญหาเลยพี่น้องการขับถ่ายก็สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะมาลุยกันค่ะบัดเนี่ยขายของแล้วพี่น้องมาลุยเลย อ่างอีกก่อน อืมแซ่บ ขออนุญาต คุยสลัดก่อนคำแรก อืม มาได้อพี่น้อง อืม ขับปุ่นค่ะคุณนะ ขออนุญาตตรงเลยนะค่ะ อืม อืม พี่ พี่น้อง พริกสาวเม็ด คำเดียวรู้เรื่อง อยากมาโดนนะแบบนี้ อืม ไม่ต้องใส่ไม้อะไรอย่างนั้นนะพี่น้อง อืม อืม อยากให้มาซิมกันค่ะ อืม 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 จับไม่เหรอ อืม อืม แซ่บแห้งพี่น้อง อืม กินไปน้ำ เว่าเรื่องอันนี้เป็นน้ำค่ะ ดีเลย ยิ่งพี่น้องผู้ใดบ่ค่อยขับถ่ายนะคะ รับรอง ดีแล้วก็บ่ย่านเพิ่นบ่ต้องย่านเพิ่นกดท้องหรืออหย่างเด้อพี่น้อง บ่อันตรายค่ะ เพราะว่าเพิ่นผลิตจากสมุนไพรบ้านๆเฮาอีหลี อืม แซ่บแฮงเลย โอ้นึกว่าเส้นปลาหมึก อืม เล่นค่ะ เล่นหรือมะเขือเขือนะค่ะ สลัด อันนี้บ่เป็นสลัดเฮาแล้วค่ะ สลัดเฮาก็ย้อนมากินได้เป็นน้ำ สลัดเสือ อืม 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 มันแข็ง มา อืม อืมขม ขมแห้งค่ะ มื้อนี้ปลากระหมานแห้ง อืม พี่น้องเบิ่งปลาหมึกตัวนี้ค่ะ ปลาหมึก กุ้งกับหวานหวาน หลายๆเทื่อขันกินผู้เดียวของเสียพี่น้อง หนึ่งอยากแห้ง สองอดบ่ไหว พอจากนั้นก็จะกินข้าวแลงแหละสมมตินึกแต่ค่ะ อดบ่ได้ อดบ่หาบ่ไหว ใจสิขาด ต้องมากินก่อน ข้าวปุ้นกิโลหนึ่ง อืม คำเข่าคำเข่าเลยเด้พี่น้องยังมือแรง อืม อืม ปลาหมึกอันนี้ถือว่าแซ่บที่สุดเนาะพี่น้อง อืม คุยบักเล่น เส้นข้าวปุ้นก็แซ่บเลยเด้อค่ะ ฝากไว้นะพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นคันพี่น้องมักเส้นแห้งเด้อค่ะ อยากให้พี่น้องร้องเลยล่ะข้าวปุ้นสาวเฉิ่มเนี่ยว่าผิดหวังแน่นอน ขายไปแล้วเขาก็บ่เสียหน้าพี่น้อง ข้าวปุ้นแซ่บอีหลี กุ้งก็แซ่บ จะเป็นคอยลงคอยลง กุ้งแซ่บแห้ง เล่นค่ะ ดูพี่น้องตัวไง อืม อืม อืมอืม อืม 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 ขนาดค่ะ อืม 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 กินจนค่ำค่ะ จะคำก่อนสิได้บอกพี่น้องก่อน นั่นสิคำ ข้าวปุ้นค่ะ ถ้าเบิ้งมาเนี่ย สะสมสินาทองยุบไปแล้วค่ะ สำหรับคนที่ว่าบ่กินอาหารอะไรแห้งสิ หุ่นดีเลี้ยวพี่น้อง เบาท้องเลยแหละตื่นขึ้นมา อืม พอค่ะมันสิเมื่อ อืม เดี๋ยว พี่น้อง สุดท้ายนี้เนาะค่ะพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันแซ่บๆมื้อเนี่ย ตำปลาหมึกใส่กุ้งสดค่ะลวกกินกับเส้นข้าวปุ้นเนาะค่ะ แล้วก็มาฝากเนี่ยผลิตภัณฑ์เนาะค่ะพี่น้องร้อยห้าสิบบาทนะคะได้เดือนนึงเนี่ยพี่น้อง ทานวันละหนึ่งเม็ดนะพี่น้องกินมื้อละหนึ่งเม็ดก้อนนอนแล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นแห้งดีนะค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะจากสมุนไพรผลไม้สามชนิดเนาะค่ะเนี่ยที่สาวเฉิ่มบอกนี่แหละพี่น้อง ซอยขับลังไขมันเนาะค่ะแล้วก็ พวกนี้ก็ซอยเฮานะคะการขับถ่ายดีมากยิ่งขึ้นเนาะค่ะจังได๋คะพี่น้องสนใจนะคะสาวเฉิ่มก็สิวางลิงก์การติดต่อนะคะไว้หางใต้คลิปนี้แล้วก็สามารถแอดมาทางสาวเฉิมได้นะคะคลิปนี้ก็จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจสาวเฉิมนำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะเพจไลน์พี่น้อง